คือฟางหนึ่งก้อนนี่เวลาเราจะโยนลงน้ำเนี่ย ในน้ำเราเนี่ยเราต้องการให้มันมีธาตุอาหารไหม
ใช่
อ่าถ้าเฮียเขาอยากต้องการธาตุอาหารผมเคยพูดเสมอว่าในปุ๋ยยูเรียเนี่ยมันคือโปรตีน โปรตีนในปุ๋ยยูเรียที่เขาวิเคราะห์ออกมามันคือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำไมปุ๋ยยูเรียมันกลายเป็นโปรตีนรู้ไหม แต่มันต้องให้สัตว์เคี้ยวเอื้องที่มีสี่กระเพาะเป็นตัวจัดการบริหารจัดการให้โดยเฉพาะวัว
อืม
ถ้าวัวมันกินเข้าปุ๊บมันจะได้โปรตีนตรงนั้น สองร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
กินแต่ฟางก็อ้วน แต่เราต้องเข้ากระบวนการหมัก ไม่หมักไม่ได้นะมันไปกินเดี๋ยวเดี๋ยวมันจุกเลยนะเขาก็เอาไปหมักให้ปุ๋ยยูเรียมันแตกตัว
ครับ
เสร็จแล้วให้จุลินทรีย์และกากน้ำตาลมันทำการย่อยสลายแต่เนื่องจากว่าเราต้องการเอาไปปรับค่า
ครับ
พี เอช ในสระเพราะว่าดินของเราเนี่ยมันเป็นดินหินดินทรายซึ่งมันมีแคลเซียม
อืม ใช่
พอมีแคลเซียมปุ๊บพวกนี้โดยหลักๆก็คือน้ำมันจะไปทางด่าง
ครับ
เราก็ต้องการปรับให้ พี เอช มันอยู่พอดีพอดีหน่อยแล้วก็เพิ่มธาตุอาหารในน้ำเราก็
ครับ เอาน้ำประปาออกมาเนาะ
นะ เอามาดู
ครับ เอาน้ำประปามา เออน้ำบาดาลมาแล้วก็ อ่า สูบไปเข้าสวนนะครับ
คือในอนาคตผมที่ที่ผมถามไม่ใช่ถามอะไร
ครับ
ผมต้องการให้น้ำตรงนี้มันมีธาตุอาหารเลย
ครับ ครับ ครับ
เออ
ได้ได้
คือให้เฮียไปเอาฟาง สักห้าก้อนสิบก้อนก็ได้ครับ
ครับ
เสร็จแล้วเฮียก็เอาขี้วัวยัด
ที่ที่ฟาง
ที่ฟาง
แล้วก็ยังไงฮะ
ปุ๋ยยูเรียใส่เข้าไปอย่างละประมาณฟางก้อนหนึ่งฟางวัวเนาะใส่ไปละฟางละสองสองกิโลก็ได้
ครับ ครับ
แล้วก็โยนลงน้ำ
อ๋อ เป็นอาหารปลา
ส่วนหนึ่งเป็นอาหารปลา
ครับ
ในปุ๋ยยูเรียที่มันอยู่ในฟางหนึ่งก้อนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าไนโตรเจนนะเนาะ
อืมอืม
ไนโตรเจนก็คืออ่าพอมันไปอยู่กับฟาง
ครับ
พอมันอยู่กับฟางปุ๊บมันจะมีโปรตีนปกติโปรตีนที่อยู่ในปุ๋ยยูเรียถ้ายังไม่มีการหมักมันจะมีแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับผมอ๋อครับ
แต่พอมันไปอยู่โปรซางปุ๊บโปรตีนอยู่ตรงนั้นมันสองร้อยเจ็ดสิบเอ้ยสองร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
โอ้ขึ้นมาขนาดนั้นเลยเนาะอ๋อ
ถูกอันนี้เป็นงานวิจัย
ครับครับ
พอเรามาโยนลงน้ำปุ๊บ ปุ๋ยอยู่นี่คือปุ๋ยยูเรีย
ครับ
ซึ่งปลามันกินได้
ครับอ๋อครับ
แต่พอเราดูบน้ำไปใส่พืชเราจะลดปุ๋ยเคมีลง
อ๋อคือลดตัวเองไป <chuckles> ลดตังค์ไปนะว่างั้นเถอะ
ถ้าผมไม่เข้าสวนผมก็ไม่บอก
ครับอ๋อครับครับครับเข้าใจละ
<laughs> ผมผมจะบอกเฉพาะเวลาผมไปสวน
ครับครับ
อันนี้เราได้ไนโตรเจนฟรีเพราะเราก็สูบน้ำใช้อยู่แล้วไงแต่บังเอิญว่าน้ำเรามันมีไนโตรเจน
โอเค ครับใช่ใช่ ครับผม
มันก็ได้ใช้ประโยชน์ไปเลย
โอเคอาจารย์
เออเราก็ใส่ไปทีละสิบก้อนห้าก้อนสิบก้อนก็ใส่ไป
เดี๋ยวจะจัดการให้ครับไม่เป็นไรเข้าใจละแล้วต้องใส่ขี้วงขี้วัวลงไปได้ไหม
ครับ ต้องใส่ครับ
เพื่อเป็นอาหารปลาไปด้วยเนาะ
ก็เดี๋ยวแต่ครับตรงนั้นเพราะมัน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 ก็ไปปรับพี
ปลาจะเป็นอาหารไปในตัว
เอช ตัวตัวนั้นมันก็ไปปรับ
อ๋อ
พี เอช ให้
ครับครับครับ หกเจ็ดก้อนก็พอนะสระขนาดนี้เนาะ
ก็ก็ดูเอาครับดูเอาดูความเหมาะสม
อันนี้แนะนำอย่าไปเดินตรงกลางเนาะอันเนี้ยริมๆนิดหน่อย
เอาเดินตรงตรงสันเด้อ
ครับ
ตรงกลางตัวใครตัวมันเด้อ
คนบางทีเราก็ไม่รู้มันผุยังไงบ้างเนี่ยคือสวนมะพร้าวผมอาจารย์ ปีนี้จะปีที่แปดแล้วครับ
ครับแล้วผลผลผลิต
ก็ ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันร่วงเยอะ เนี่ย แล้วก็ ตอนนี้สู้กับด้วงอยู่ แล้วก็เพี้ยแป้ง
สู้กับด้วงอยู่
ตามตามฤดูของมัน
ฟอสโฟ โยนพอเอาไปโยนในกิ่งในก้านมันได้ไหม ฟอสโฟยิบไลท์
อันนี้ผมไม่เคยใช้
ก็นี่แหละเอาไปโยนในกิ่งในก้านมันใส่เอาใส่ช้อนโยนอัดเข้าไปได้ไหมทำยังไงจะขึ้นไปโยนใส่ได้
ก็จะมีลูกน้องอะเนาะเขาจะมีบันไดขึ้นไปทำ
เออเอา โยนเข้าไปใส่หน่อย
เวลาเขาไปล้างคออะไรพวกเนี้ย
ข้างบนใส่ไปในกาบในเคิงมันอะใส่ไปหน่อยสักกิโลหนึ่งต่อต้น
อ่าครับ
ในในโคนนี่ก็ใส่ไปเลยสักสี่ถ้วย ใส่ในโคน
ยิปโซ
ฟอสโฟยิบไลท์
ที่ที่อาจารย์ทำใช่ไหม
อันนั้นผมสั่งมาจากแม่เมาะโดยตรง ให้คนให้บริษัทจีนเขาทำให้
อ๋อ อ๋อ
คือผมเอามาเลี้ยงเชื้อพอดอทั้งสิบห้าพอดอแล้ว
ครับครับไอ้
พอใส่ไปปุ๊บบริเวณนี้มันที่เขียวอ่าฟอสโฟยิบไลท์ครับครับ
โฟยิบไลท์ ตัวนี้โอเคเข้าใจละ
อ่ามาก็ตักถ้วยแกงสี่ถ้วยแกงใส่โปะสี่ด้าน ไม่ต้องกระจายนะเอาไว้ในต้นมันเลยให้มันติดต้นเลย
ครับ ติดโคนนะสีสีทิศ
ติดโคนเนี่ยสี่ทิศแค่นี้
ครับ
ประมาณสี่ห้าหกเดือนค่อยใส่อีกทีและบริเวณนั้นสักลูกสักกิโลหนึ่งเอาช้อนตักโยนหา
ครับ เดี๋ยวให้เด็กจัดการ
ครับ
โยนจากข้างบนมาข้างล่างเลย แล้วก็แล้วแล้ว
ก็ มันจะอยู่กิ่งไหนก็ช่างมัน
ก็ให้มันร่วงอยู่นี่
แล้วแต่มันเพราะว่าข้างบนเนี่ยพวกด้วงมันไม่ค่อยถูกกัน
ครับ อ่า
แมลงมันไม่ค่อยถูกกันแต่ไม่ต้องไปใส่เยอะใส่ประมาณกิโลเดียวพอใส่ไปตรงไหนก็ไปใส่ไปเถอะ
ครับหนึ่งต้นนะ
ข้อดีของมันคือมันจะทำให้มะพร้าวดอกมันไม่ค่อยร่วง
ครับ โอเคละ
ตอนนี้พวกสารปรับปรุงดิน
ครับ
แล้วแต่มันจะไปเพราะรากมะพร้าวต้นนี้มันไปถึงนู่นแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่เรา
<laughs>
ยืนมองนี่ก็เห็น
เออเอาใส่ไปเถอะ
เนี่ยอาจารย์เห็นไหมเนี่ยรากมัน
อ่านั่นแหละก็ใส่ไปเถอะครับใส่ยังไงก็ได้กิน
เนาะ ครับครับ
อันนี้ถ้าอยากให้ดีอยากให้มันกินเลยเพราะเราให้น้ำใช่ไหม
ครับ
ใส่บริเวณน้ำ
ที่น้ำที่น้ำเปียกเนาะครับ
<laughs> นี่แหละน้ำอยู่ตรงไหนมึงก็ใส่ตรงนี้พอแล้วเดี๋ยวมันมาหาเองมันหรอก
อ่า เดี๋ยวมันละอ่าเดี๋ยวมันดูดไปเองเนาะ
เออ เออเดี๋ยวมันก็มาของมันเองแค่นี้เอง
ครับ ครับ อันนี้มะพร้าวผมเอามาจากอ่า อ่าอ่าบ้านแพ้ว
อ๋อเอาเป็นน้ำหอมเนาะ
พันธุ์เนี่ย เอามะพร้าวมาปลูกเลย ไม่ได้เอาแบบกลายพันธุ์มาปลูกนะไปให้เขาเพาะที่บ้านแพ้วเลยแล้วก็เอามาลง
อืม อืมอืม ก็ก็ผมคิดว่าบ่าวยุทธจะมีโอกาสเข้ามาอีกประมาณสักสี่ห้าเดือนได้เข้าไหม
ได้เข้าอาจารย์
เดือนนี้เดือนอะไร
เดือนนี้เดือนเม
มีมีเมษา
เมษา เมษาอาจารย์
ครับ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาช่วงสิงหาต่อกันยาน่ะ
ได้ครับจะเข้า
หาหาหาเวลามาพบเฮียนะ
ครับได้
เพราะว่าพอใส่ไปรอบที่หนึ่งปุ๊บทุกยี่สิบยี่สิบเอ็ดวันแรกเราใส่ยังไม่ต้องไปเติมเคมีก็ได้
ครับ
เอาของผมใส่ไปเพียวๆฟอสโฟใส่ต้นแล้วก็พวกนั้นก็ใส่ตามนี่แหละ ยี่สิบเอ็ดวันเฮียก็ใส่รอบสอง พอรอบที่สามปุ๊บเนี่ยเฮียต้องผสมเคมีนะ
อืม
เพราะว่าจุลินทรีย์มันเริ่มทำงานทุกอย่างเข้าที่แล้วก็เริ่มเคมีก็คือปุ๋ยของผมหนึ่งกระสอบยี่สิบห้ากิโล
ครับ
ตอนนี้เราเอาทั้งรอบเราเอาทั้งทั้งทั้งยอดเราเอาทั้งหมากเราเอาทั้งผลมันเอาพร้อมเซ็ต เฮียก็ใช้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยอ่
ครับโอเค
ตีเป็นกิโลนะ
ครับ
กิโลครึ่ง แล้วเอายี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์บวกกับศูนย์ศูนย์หกไอบวกกับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เอาบวกกัน
ครับ
ตักมากิโลครึ่ง
ครับ
ให้มันได้ปุ๋ยสามกิโล
ครับ
ใส่ในปุ๋ยผมเนี่ยยี่สิบห้ากิโล
โอเค
คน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 แล้วก็ใช้น้ำหมักอะไรก็ได้น้ำหมักของอาจารย์เองก็ได้หรือว่าน้ำที่อะไรพรม
ครับ
กำแล้วไม่แตกเก็บใส่กระสอบคืน
ครับ
ประมาณยี่สิบกว่าวันเนี่ยพอเราใส่รอบที่สองปุ๊บเราให้ลูกน้องทำไว้เลย
อืม
พอยี่สิบกว่าวันปุ๊บพอรอบที่สามปุ๊บเอาพวกนี้มาใส่พอพวกนี้มาใส่ปุ๊บผมคิดว่าประมาณสี่เดือนห้าเดือนหกเดือน พวกใบกระจอกกระแจกที่มันมีพวงมีเพี้ยอะไรด้วยยอดใหม่ออกมาเนี่ยผมคิดว่ามันเขียวปึ๊ดหมดแหละ
ครับ
เพราะว่าตัวฟอสโฟยิปไลท์ที่อยู่ในนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีเพราะว่าสี่ห้าหกเดือนถ้าทำตามนี้รับประกันว่าเปลี่ยน
ครับ ครับ
ตอนนี้หลังที่เหลือเราก็มาไล่เล็บกิ่งเล็กกิ่งที่มันแห้ง
ครับ
หลังจากนั้นพอมันยอดใหม่ออกมาปุ๊บมันจะเป็นเหมือนบ้านแพ้วที่มีน้ำอยู่ตลอดเวลาทันทีมันต้องสู้กับเขาได้ดิต้นตำรับมันอยู่นั่น
อ๋อครับ ครับครับผม ครับ
<laughs> แต่มันของเราไม่ได้อยู่นั่นเพราะว่าเรามันอยู่ทั้งโคก
ใช่เพราะมันทำไม่ได้อ่าก็เลยไม่มีทางเลือก
<laughs> แต่ตอนนี้เราต้องให้มันกลับไปอยู่เหมือนเขาได้ก็คือเอาจุลินทรีย์มาล่อมัน
ถูกต้องฮะ
เพราะว่าของเขาเนี่ย
เขาเนี่ย
ของเขามันอยู่ตรงนั้นเนี่ยจุลินทรีย์มันมาจากภาคเหนือมันไปกองอยู่นั่นหมดเนาะ
อืมอืม
มันก็ได้เปรียบเราแหละ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> จุลินทรีย์บ้านเราถ้ามันถ้าน้ำมันไปทางนู้นมันก็ไปหาบ้านเขาคือเก่าแล้ว
ครับครับเอาตัวนี้ดีกว่าอาจารย์เดือนนี้ยากมันเยอะหน่อย
เออ เพียงแต่ว่าของเรามันอยู่โคกเฉยๆตอนนี้เราต้องสร้างโคกให้กลายเป็นเหมือนเขาเหมือนกัน
ครับ
เนี่ย เราต้องเราต้องจัดแจงพื้นที่เราให้กลับไปหาโคกเหมือนเขา
ครับ อาจารย์ว่าอายุตอนนี้กำลังให้ลูกให้ผลเนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
เนาะ
ก็กำลังดี
กำลังนั่นเลยเราก็ต้องบำรุงอะนะใช่
บำรุง คืออย่างน้อยๆเขาก็ให้ลูกให้ผลมาหลายปีแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้เราจะทำยังไงจะให้มันได้เต็มพวง
ใช่ ถูกต้องฮะเนี่ยร่วงเยอะเลย
ครับอ่ะอย่างนี้มันออกมาตั้งแต่เนี่ยยี่สิบยี่สิบเหลือเท่าไหร่เนี่ย แปด
ครับ
สิบห้าเหลือสี่เอออย่างนี้มันมันก็เสียโอกาสไปเนาะเฮียนะ
ครับ
อย่างพวกนี้ยังไม่รู้ว่ามันจะร่วงอีกเท่าไหร่
นั่นแหละมันถือว่า
ตัวตัวที่มันส่งเสริมไม่ให้ร่วงตัวหลักๆที่มันส่งเสริมไม่ให้ร่วงก็คือกลุ่มโบลอนแต่บังเอิญว่าโบลอนที่เราซื้อมาจากท้องตลาดเนี่ยก็ใช้อยู่แล้วแหละ
ครับ
มันไม่ได้ผ่านการหมัก
ครับอ๋อโอเค
เออ แต่ถ้ามันผ่านการหมักเพื่ออะไรปุ๊บพวกนี้มันจะไม่ค่อยร่วง
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่ามาใส่เดือนเดียวจะให้มันไม่ร่วงเลยมันเป็นไปไม่ได้นะ
ครับ
แต่ถ้าว่าผ่านไปแล้วปีหนึ่งเออมันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นตอนนี้เพราะว่าผมจะได้มีโอกาสเข้ามาอยู่แล้ว เราก็มาไล่สรุปว่าเออมันขาดอะไร
โอเค ครับ
เพราะว่าในธาตุอาหารที่ผมใส่ให้เนี่ยมันไม่ได้ขาดอะไรสักตัว แต่สำคัญว่าพืชเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ โอเค
ก็กลับมาดูตรงนั้นก่อน
ครับ
ไอ้พวกที่ไหนเห็นไหมลูกเหลืองๆไอ้ลูกที่มันเป็นเกล็ดๆนั่นนะ
นั่นแหละ
ไอ้พวกนี้คือสังกะสีมันไม่พอ
ครับ
กับธาตุสังกะสีมันไม่เพียงพอครับเออ
อืม
คือธาตุบางตัวมันไม่เพียงพอในการส่งเสริมให้เปลือกแข็งแรง
เนี่ยมันออกสีน้ำตาลเนาะ
ครับ คือธาตุธาตุพวกนี้มันไม่เพียงพอ
ครับ
พอเราใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บจุลินทรีย์มันไปบริหารจัดการลูกมันก็เขียว
ครับ
ตอนนี้ทำไมผมถึงเน้นโพแทสเซียมเพราะว่าถ้าไม่เน้นโพแทสเซียมปุ๊บมะพร้าวมันจะก้นแหลม ไนโตรเจนมันสูงมะพร้าวมันจะก้นแหลม
ครับ
แต่ถ้าไนโตรเจนไอ้ถ้าโพแทสเซียมมันสูงปุ๊บมะพร้าวมันจะมวนอิงติ่งขึ้นเราลูกส้มโอน่ะ
อ๋ออ๋อครับ
<laughs> ถ้าเฮียบอกว่านี่มะพร้าวกูเป็นไรวะก้นแหลมๆนั่นก็แสดงว่าไนโตรเจนสูงกว่าโพแทสเซียม
ครับ
เออ ถ้าก้นมันมนอุงปุงเหมือนส้มโอเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละโพแทสเซียมสูงกว่าอันนั้นแหละหวานจ้อยวันนี้
ครับ เนี่ยอันนี้ก็ไปสุดนู่นละอาจารย์ถ้าขี้เกียจเดินหรือจะพอตรงนี้ก็แล้วแต่อาจารย์ครับ
อืม พอตรงนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรเราก็เอาภาพรวม
ครับนั่นแหละนี่ผมไม่ต้องการ
กี่ต้นกี่ต้น
ประมาณตีสัก เอาไปสามร้อยสี่ร้อยนี่แหละ
สามร้อยสี่ร้อยต้น
ครับ
อ่ะก็พิจารณาดูแต่ละเซตแต่ละเซตไปเพราะว่าตามที่มองดูก็คือถ้าตอนนี้มันเต็มเนาะ ผมก็คิดว่า เอาขายทลายละ เดือนละสองทลายต่อต้น
ครับ
เอาแค่นี้พอ
อืม จริงนะก็ว่าผมว่าต้องมีการบำรุงมันต้องขาดอะไรสักอย่างเราไม่รู้
<laughs> ก็ก็ยังไง อ่า
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าไอ้ที่ขาดก็คือว่ามันไม่ได้ขาดหรอกแต่มันไม่เพียงพอ
ครับ
เพราะว่าตามที่มองเนี่ยมันไม่ได้ขาดถ้าขาดมันไม่มีลูกหรอกครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าธาตุอาหารที่เคยมีมันไม่เพียงพอ
เพียงแต่เรามาเพิ่มให้มันก็คงโอเคแล้วเนาะ
ครับก็อย่างที่บอกว่าขอเวลาหกเดือน
ครับ
สิงหาต่อกันยาบ่าวยุทธก็หาวันมาหาเฮีย
ได้
แล้วก็โทรแจ้งอาจารย์แล้วก็พากันประสานกันว่าเออนัดประสานกับเฮียว่าเฮียว่างวันไหนหรือว่าเราพร้อมวันไหน ผ่านมาก็เข้ามาดู
ครับ
เพราะว่าต้องให้เวลาจุลินทรีย์เขาทำงานหน่อย
แล้วที่อาจารย์บอกมาสูตรๆนี่ มีคนให้ข้อมูลได้ไหมผมจะได้มาให้ลูกน้องปฏิบัติ ที่ว่าเอาเอามาหมักอะไรต่ออะไรนะ
อ่าให้ ก็ก็เดี๋ยวโทรหาบ่าวยุทธบ่าวยุทธเขาก็จะเขียนสูตรให้เพราะว่าผมก็จะบอกในไลน์
ครับ โอเค
ทางนี้เขาก็จะบอกว่าจะทำอะไรจะทำอะไรผมก็ให้มาหมดผมไม่ได้กักกักตัวหรอกครับผมให้หมด
ครับ ครับ คืออย่างนี้ผมผมไม่ได้จดไง
ให้ไว้ประจำไร่แบบ
แล้วก็ถ้าหาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เขาจดแล้วเขาก็จะถ่ายรูปส่งมาให้
ครับ แล้วก็
เอออันนี้คือเอาเราพูดกันก่อน
คือใจผมเนี่ยกำลังคิดที่ว่าจะจะออเดอร์ อ่าของของอาจารย์มามามาช่วงสักกลางกลางเมษาหรือปลายเมษาเพราะฝนมันจะลงมาพอดีเนาะ
ครับ ก็ดูเพราะว่าเอามาปุ๊บเนี่ยก็ไม่ต้องรอใส่ได้เลย
ครับ นั่นแหละ
มาถึงปุ๊บถ้าพร้อมก็ให้ลูกน้องใส่ได้เลยผลมาปุ๊บก็จัดการมันก็บริหารจัดการได้เลยครับคือถ้าเราบริหารจัดการเร็วมันก็ได้เริ่มนับหนึ่ง
ครับ อืม ถูกต้องนั่นแหละ
พอนับหนึ่งปุ๊บเราก็จะได้มองว่าเออวันนี้อาจารย์เห็นเห็นภาพรวมแล้ว
อ่าฮะ
ตอนนี้พออีกหกเจ็ดเดือนปุ๊บจุลินทรีย์มันไปถึงไหนเราก็จะมาสรุปว่าเออขนาดนี้ฟอสโฟยิปไลท์เนี่ยมันไม่ได้ใช้เยอะอ่าต้นมะพร้าวปีหนึ่งมันใส่ไม่เกินสองถ้าไม่สองก็ช่วงแรกอาจจะใส่ปีละสามครั้ง
ครับ
พอปีที่สองปุ๊บถ้าเราดูว่าลูกมันไม่มีโอกาสร่วงอะไรไม่ผิวแล้วแล้วก็หลังลดเหลือสองเลย
ครับ ทุกหกเดือน
แล้วก็แค่ทุกหกเดือน
จากทุกสี่มาเป็นหก
เอาง่ายๆว่าปีแรกเพิ่มหน่อยเพราะมันไม่เคยมี
ครับ ใช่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 
เออพอปีที่สองมาปุ๊บก็ดูพอปีที่สามที่สี่ปุ๊บเออมันแข็งแรงดีแล้วรอบเดียวจบ
ครับแสดงว่าเขามีพอแล้ว
แค่นั้นเอง เขามีพอแล้วเพราะว่ากลุ่มนี้มันอยู่ในตระกูลปูนแต่ว่าเมื่อเขาพอเขาก็คือพอไปเติมเขามากๆปุ๊บมันไปบล็อกตัวอื่น
อ่า ครับ ครับ
มันมันไม่ใช่เรื่องดี
ถ้าออเดอร์ไปนี่
ครับ
มีมีคนรู้แล้วใช่ไหมว่าควรใช้อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่
ก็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 บ่าวยุทธก็แจ้งไปแล้ว
บอกบ่าวยุทธเนาะอ่า
บอกบ่าวยุทธได้เลย
บอกข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
อันนี้มะพร้าวของผมต้องการเนี่ยแหละประมาณจำนวนเนี้ย
กลับมา อืม
อาจารย์แล้วอย่างสวนมะพร้าวของเฮียวิเชียรเนี่ยมี อะไรที่อาจารย์ควรแนะนำบ้างเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์
ตัวอื่นมันไม่ได้มีปัญหา
ครับ
มันมีเพียงแต่หาคือจุลินทรีย์มันไม่มี
อืม
มีแต่มันมีน้อย
ใช่ใช่ใช่อันนี้ยอมรับเลยใช่
เราพูดกันตรงไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่มันมันไม่ได้มีกติกาผมบอกว่ามันทุกอย่างมันพอเพียงอยู่เพราะว่าตั้งแต่ปลูกมาก็ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ปุ๋ย
ครับ
ใส่ ครับ
มันมีอยู่แล้วแต่ว่าตัวที่จะไปย่อยปุ๋ยคงค้างก็ยังไม่มี
อืม
เรารู้แต่ว่ามีปุ๋ย
ครับ
แต่ไหมเฮียเขาก็รู้อยู่แล้วเอาแต่ละปีเขาก็ไปเอาขนเคมีมากระสอบเคมีอยู่ไหนเขาก็ใส่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกครับ
ครับ
แต่ว่าไอ้ที่ใส่ไปเนี่ยมันได้กี่เปอร์เซ็นต์ที่มันกิน
อืม ใช่
หลักๆมันก็กินได้สองเปอร์เซ็นต์เพราะตัวที่จะกินได้เป็นร้อยสองร้อยสามร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องเป็นพอดอของกรมพัฒนาที่ดิน
อืม นั่นแหละ
แต่ตอนนี้พอดอกรมพัฒนาที่ดินถามว่าเฮียรู้จักยังรู้
<chuckles>
แต่ไม่จักว่าจะเอาไปเฮ็ดหยัง
ใช่ อันนี้ถูกต้อง
ก็รู้พอดอเพราะว่าเฮียก็รู้อยู่แล้วเพราะเฮียก็ไปอบรมมาตลอดแหละครับ
ครับ
พอดอนั่นพอดอนี่ไปเถอะบางทีไปงานผู้ว่ามาเนี่ยมาเขาก็แจกแต่ไม่รู้ไปวางไว้ที่ไหน
ครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริง
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
เอาก็ก็ผมพูดแล้วไงว่ามันมีหมดแม้กระทั่งน้ำหมงน้ำหมักก็เคยให้ลูกน้องทำไม่ต้องกลัวหรอกครับ
ๆ ครับ
สวนนี่ไม่ต้องกลัวสวนใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องกลัว แต่ไปต่อไม่ได้เพราะเรายังไม่มีคนมาเนี่ยมากระแทกใส่เลย
อืม ๆ
อันนี้บางนี้มันต้องไปอย่างนี้ตรงนี้มันต้องไปอย่างนี้
ใช่
พอตอนนี้รู้จักกันแล้วว่าเออมันต้องมีความสำคัญตอนนี้เราถึงจะมาเข้ากระบวนการน้ำหมักอยู่ไหนตัวนี้จะหมักปุ๋ยแบบไหนอะไรแบบไหนเราก็จะมาบริหารจัดการช่วย
ครับ อืม
อย่างเวลาจะทำช่วงแรกจะไม่ต้องหมักเคมีตอนแรกๆก็เอาใส่เพียวไปก่อนรอบหนึ่งกับรอบสองพอรอบสามถ้าลูกน้องมีเวลาว่างก็ให้ลูกน้องหมักถ้าไม่มีเวลาว่างก็บอกทางนี้ได้เลย
ครับ
ก็อาจจะหมักมาจากโรงงานเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆผมคิดตามความเป็นจริง
อือ ๆ ๆ
เคมีขึ้นเท่าไหร่กี่กระสอบกี่กระสอบตรงนี้ผมก็คิดค่าเคมีต่างหากแยกไปเพราะว่าทางเฮียก็ซื้อเคมีให้ผมเพราะที่นู่นมันมีเครื่องจักร
อืม ใช่
มันมันก็จะสะดวกมาถึงลูกน้องก็ได้ใส่เลย
ใส่เลย
อ่าแต่ถ้าลูกน้องมาโกยนั่นโกยนี่แล้วมันก็บ่นซ้ายบ่นขวา
ใช่
พอหลังๆมาเนี่ยพอทุกว่าอาจารย์ทำให้ปุ๊บอาจารย์ทำให้ก็แจ้งน้องๆเขา
ใช่ ครับ
อ่ามันมีกี่ต้นแล้วก็ถ้าเฉลี่ยเราก็จะมาเฉลี่ยเรื่องของเคมี
อือฮึ
แต่พวกนี้มันกินต้นละกี่กิโลผมก็เฉลี่ยให้
อือๆ
พอเฉลี่ยให้ปุ๊บก็ตัวเคอินทรีย์มาปุ๊บมันเป็นอินทรีย์เคมีเนาะ
อืม
เราก็บอกว่าอ้าวพอใส่อินทรีย์เคมีมาแล้วต้นนี้มันจะต้องใส่ประมาณกี่เท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ไล่เลยแค่นั้นเองมัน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 จะได้ง่ายต่อลูกน้องผู้ทำลูกน้องเนี่ยมันจะช่วยเราเต็มที่ก็คือแต่ละพวงมันต้องเป็นอย่างนี้
อืม ครับ ครับ ใช่
ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บลูกน้องมันขยันโพด
ใช่ ใช่ ๆ
แต่ถ้าเดินสิบต้นได้พวงหนึ่งสองพวงเนี่ยมันไม่ขยันกับเราหรอกเพราะมันกินเป็นเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้โหไปสามสี่ต้นได้เต็มคันรถโอ้ยมันยิ้มทั้งวัน <laughs> แต่ว่าหมดสวนในคันรถเดียวเนี่ยโอ้ยมันไม่เอากับเราแล้วมันจะเริ่มห่างเหินเราแล้ว
อืม ถูกต้อง ใช่ <laughs> ครับ อันนี้อาจารย์มาผมเข้าใจแล้ว
อันนี้ ครับ
อืม ไม่มีอะไร ก็ถึงได้โชคดีที่ได้เจออาจารย์แหละเออ
ครับ ครับ ก็ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้มันไม่ได้ขาดอะไร
ครับ
ขาดเพียงแต่ว่ากระบวนการหนึ่งสองสามสี่เฮียยังวางไม่ถูกตัว
ใช่ อืม
เออมันมีกระบวนการมาแต่เฮียไปจับสลับกันเองเอาที่เอาขั้นตอนที่หกไปไว้ขั้นตอนที่สองเอาขั้นตอนที่สามไปไว้ขั้นตอนที่แปด
อืม ครับ <chuckles>
ตอนนี้เรามาจับกระบวนการใหม่แค่นั้นเอง
อืม
คือกระบวนการที่เฮียทำมาเขาทำถูกหมดแล้วแต่ทุกอย่างเรามานับหนึ่งสองสามสี่ใหม่เรียงกระบวนการวิธีการทำงานมันถูกต้องใหม่แค่นี้เอง
อา ครับโอเค
ครับเพราะว่าทุกอย่างของเฮียเขาก็มีครบแต่ว่าตอนนี้เราก็มานับเรื่องว่าจุลินทรีย์จะเข้าตอนไหน
อือๆ
ตอนนี้มันส่งเสริมยังไงเราก็มาไล่ดู
ครับ
ทำดีแล้ว
ก็ผมคิดผมผมให้เต็มที่นะของเฮียเนี่ยหกเดือนเนี่ยไปดูเถอะนะจำถ่ายต้นไหนไว้เลยที่บ่าวยุทธจะเอาเป็นไฮไลท์ของเขาน่ะเป็นไล่ถ่ายดูเลยแล้วกลับมาอีกหกเดือนค่อยดู
<chuckles> อืม
เพราะว่าอยู่นี่มันมีความพร้อมผมต้องผมบอกคำเดียวเลยว่ามันมีความพร้อม
ใช่ ใช่
ทุกอย่างมันมันแทบจะว่ามันขาดอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์น่ะเอาง่ายๆผมพูดตรงๆเพราะว่าตรงนี้มันมีความพร้อมหมดแล้ว
ใช่ๆๆ อืม
รอแต่ว่าจุลินทรีย์สิบห้าพอดอมันเริ่มทำงานได้แค่นั้นเอง
อืม ๆ
ก็รากต้นมะพร้าวสองต้นเนี่ยมันชนกันแล้วเนี่ยมันจะไม่มีความพร้อมได้ยังไงผมถามกัน
โรยไปที่ไหนมันก็ได้อยู่ดีอะเนาะ
ก็นั่นไง
<laughs> ขอให้มีน้ำละลายว่างั้น
ขอให้มีตัวที่ไปทำละลายให้ปุ๋ยพวกนี้มันแตกตัวเป็นสองถึงสามเท่าตัวอย่างที่บอก
ใช่ๆ
นั่นก็คือจุลินทรีย์
จุลินทรีย์
ของพอดอนั่นเองอาจารย์
ของพอดกรมพัฒนาที่ดิน
อา
ครับ
แค่นั้นเองตอนนี้พวกนี้มันจะต้องมาช่วยบริหารจัดการ
ใช่
จากหินที่ไม่มีธาตุอาหารตอนนี้พอมันเห็นปุ๊บมันก็จะย่อยสลายหินเราให้กลายเป็นฟอสฟอรัสที่สมบูรณ์เห็นไหมอยู่นี่ฟอสฟอรัสเม็ดเดียวไม่ต้องใส่ก็ได้
ใช่ อืม
ฉะนั้นการหว่านในของของเฮียในแปลงนี้ครับ
อืม
ก็คือหว่านตรงไหนก็ได้
ก็มันชนกันหมดแล้วราก
ก็หว่านตรงสปริงเกอร์นั่นแหละ
ครับ
เออแต่ว่าต้องงานตรงสปริงเกอร์มันได้เปรียบตรงที่น้ำเ
<laughs> ใช่
มีความชื้น
ห็นไหม มีความชื้น
ใช่
ครับ
เพราะว่าบางทีฝนไม่ตกมันชื้นอยู่แค่นี้ก็กินตรงนี้ไปแต่พอฝนตกปุ๊บพวกนั้นมันไหลไปทั่วมันก็ได้กินองค์รวม
ใช่ เดี๋ยวมันก็ไหลไปหมดแหละจากสูงมาต่ำ
อ่า ครับ มันมันมันก็ไปของมันเองแต่หลักๆคือเราเอาตรงที่มันมีสปริงเกอร์ก่อน
ไปไปท่อ ครับ
เออมารอบไหนก็สปริงเกอร์มาอันนี้เดี๋ยวเฮียจะสงสัย อาจารย์ทำไมตรงสปริงเกอร์ผมมันเขียวอยู่จุดเดียว
อ๋อ มัน หญ้ามันขึ้นดี
<laughs> แล้วก็บอกว่าทำไมหญ้ามันขึ้นดีด้วย
<laughs> อันนี้เข้า อันนี้เข้าใจ <chuckles>
<laughs> ถ้าหญ้าขึ้นก็ไม่ต้องกลัวมันหญ้ามากตัดตัดแล้วมันก็กลายเป็นปุ๋ยเราคืน
เพราะ อืม เพราะอาหารมันอยู่นั่น
ครับโอ้แล้วเราเราต้องเอาคืนมันมาเพราะมึงเอาไปก่อน
<chuckles> ใช่
เพราะในมันมันไปมีชีวิตที่สดใส
ครับ
แสดงว่าในตัวมันก็มีธาตุอาหาร
ใช่
ใช่ เออ
พอเราตัดมันลงคืนปุ๊บธาตุอาหารไปไหนกลับไปให้มะพร้าวคืน
ช ใช่
สลับกันไปสลับกันมาตอนนี้มึงกูฝากมึงก่อนก็เหมือนเรามีเงินบ่าวยุทธมีพันล้านทางนี้มีหมื่นล้านเก็บไว้จะในของไหมล่ะ
ใช่ อืม อืม
เอาไปไหน
ธนาคาร
เห็นไหม
คุณแล้วอาจารย์
ฝากธนาคาร
ใช่ครับ
หมดเมื่อไหร่ก็ไป
เบิก
เห็นไหมกลับมาคืนเห็นไหมมันก็เป็นของเราคือเก่าถ้าเราถ้าเราเข้าใจอยู่นะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราไม่เข้าใจก็ฉีดยาฆ่าหญ้าทิ้งไม่สู้ พอฉีดยาฆ่าหญ้าทิ้งแล้วอียังตาย
<laughs> อืม
จุลินทรีย์
เห็นไหมต้องเติมเพิ่มอยู่เรื่อยๆ
ใช่
แล้วมันจะเป็นป่าใหม่หรือว่าเป็นป่าเก่าเราอยากได้ป่าใหม่หรือป่าเก่า
ตามใหม่อาจารย์
อืม
ป่าใหม่เปิดมาปุ๊บจุลินทรีย์มันตายไปด้วย
นั่น
ถ้าป่าเก่าอยู่บนภูเขาไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรต้นไม้มันใหญ่เอาใหญ่เอา
อืม
เพราะจุลินทรีย์มันมหาศาล เราต้องทำให้ดินของเรากลับไปหาบรรพบุรุษ
ใช่ คือเลิกใช้ยาฆ่าหญ้า ว่างั้นเถอะ
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเลิกยาใช้ยาแค่ยาทำยังไงก็ได้ให้ทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการว่าให้มันกลับไปหาบรรพบุรุษให้ได้ให้จุลินทรีย์มันเพิ่มจากอยู่นี่มันมีสมมติว่าใส่ไปรอบแรกมันมีสองร้อยตัว
อืม
ครับ
อีกรอบต่อไปมันมาอีกประมาณสัก สองพัน ตัวรอบต่อไปมันได้อีก สองหมื่น ตัวรอบต่อไปมันสองล้านตัวอะไรก็แล้วแต่ ใส่ไปสักห้าปีแล้วมันมันกี่ล้านตัว
อืม ใช่
จุลินทรีย์มันย่อยสลายทุกอย่างปุ๋ยว่าท่านได้ใส่เลยปักผ้าวงามล่ะ
ใช่
เพราะหินพวกนี้มันก็คือปุ๋ย
อา
สำคัญว่าจุลินทรีย์มันค่อยๆไล่ออกเห็นไหมเฮียขึ้นไปบนเขา มีหินก้อนหนึ่งใหญ่กว่านี้เนาะ
ครับ
ที่ว่าต้นกระบอกมันหุ้มไว้ ใครไปใส่ปุ๋ยมันทำไมมันต้นกระบอกต้นนั้นมันล้อใหญ่กว่ารถยนต์ ล้อใหญ่กว่ารถไถ
อืม
เห็นมันต้นมาเริ่มเทิมใครไปปลูกมัน
อืม
รากมันก็อุ้มหินเฉยๆทำไมมันโตได้เพราะจุลินทรีย์มันมหาศาล
ใช่ ใช่
มันย่อยอาหารทุกอย่างให้กลายเป็นปุ๋ย
อืม
เออแต่ของเราทำไมหินก็มีอะไรก็มีมันทำไมไม่ย่อยให้เป็นปุ๋ย เพราะมันไม่มีพอดอ
เพราะเราไม่ อืม
มันไม่มีจุลินทรีย์ครบสิบห้าพอดอที่ของกรมพัฒนาที่ดิน
ใช่ครับ
นี่ไงตอนนี้มาคุยกันวันนี้คือคือทุกอย่างเฮียเข้าใจแล้วเพียงแต่ว่ารอนับหนึ่งใหม่แค่นั้นเองเอาขั้นตอนของเฮียมามาตั้งใหม่
อืม ใช่ อืมอืมอืม
ตอนนี้เอาขั้นตอนที่แปดกลับมาไว้ขั้นตอนที่สองเอาขั้นตอนที่สามไปไว้ขั้นตอนที่เก้าสลับเลขให้เฮีย
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็รอเวลา
เรียงลำดับให้ถูกต้อง
จบเลย
ใช่
แค่ลำดับให้ถูกต้องแค่นั้นเองเออนั่นแหละแค่นั้นเองไม่มีอะไร
เดี๋ยวคุยกับบ่าวยุทธก็บอกมาแล้วกันจะได้ลำดับไม่เพี้ยน
เออ <laughs> เดี๋ยวทางนี้เขาเขาทำตัวเลขให้แล้วก็ทำตัวหนังสือว่าทำอะไร
ครับ อันนี้เขาเข้าใจแล้วเนาะประมาณตีจะสี่ร้อยต้นไปง่ายๆลองแกนนะ
ครับผม อ่า ตัวนี้ตัวนี้จะทำดอกตอนไหนนี่
ก็ยัง ยังถามทางลงก่อนว่าเขาจะเอาเดือนไหน
อืมฉีดฉีดจนใบมันเข้ม แล้วจะบอกว่าเราต้องตัดลูกออกเพราะมันดกเกินเหตุ
ใช่อ่า
ทุเรียนปีนี้ที่อยู่ในสารปรับปรุงดินของอาจารย์และน้ำหมักของอาจารย์ ลูกเท่าไหร่เมื่อเช้าสองสองโลแปด
สองโลแปดอาจารย์
เกือบสามสองโลเก้าบางตัวสามโลหนึ่งก็มี
ครับ
ผมต้องให้ตัดทิ้งนะ
อืม
มันไม่ยอมร่วงอาจารย์มันไม่ยอมร่วงทำยังไง ต้นขนาดนี้เอาไว้แปดสิบลูกก็ตายดิ
แต่ของของเราจะมีการแต่งแต่งช่อเวลาถึงมันออกมานะ
ครับ
เราจะไม่ให้เกินแปดสิบหรือห้าสิบ
ห้าสิบห้าห้าห้าสิบห้าสิบช่อ
ต่อช่อ ประมาณประมาณต่อลูกนะช่อไม่ให้เกินห้าสิบลูก
ช่อช่อไม่ให้ห้าสิบลูกอ๋อ
งั้นจะเราจะได้ลูกไซส์ไม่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 เท่าที่เขาต้องการ
น้ำหนัก อ่า
เราจะถูกตัดราคาลงมา
อ่าอ่าอ่าก็มา
ถ้าเราปล่อยเยอะๆเนาะ
กลับก็
ก็ผมกลับประมาณห้าสิบกับเจ็ดสิบเวลาเขามาแต่งแต่งช่อเนาะ
อืมอืม
ให้เขาตัดออกให้เหลือประมาณนั้น
อืมอืม
ไม่ให้เกินเจ็ดสิบแล้วก็ไม่ให้ต่ำ
ก็บางคนมันไม่เคยเห็นไง
<laughs>
ก็อยากเก็บ
ใช่ใช่
ผมบอกว่าเดี๋ยวทำน้ำหนักเอา
อืมอืม
จากน้ำหนักที่เราจะเคยอยู่ประมาณสามถึงสี่โลเราทำเป็นสี่กับห้าเลย
ครับ
มันทำน้ำหนักขึ้นได้
ใช่
ก็เมื่อเช้าไปสั่งงานแล้วก็ไล่ตัดกันโอ้โห มันลูกน้องก็เสียดายเนาะสามโลหนึ่งอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เนื้อหวานแล้วนะ
ครับ
พากันเอามีดกรีดหวานไหมหวานหวานแล้ว เนื้อเริ่มหนาเป็นจะเป็นขนาดนี้แล้วไงแต่ก็ว่าต้องทำนะไม่ทำแล้วมันผลเสียมันมากกว่าผลได้
ครับ ครับ โอเคครับ
ครับคือฟางหนึ่งก้อนนี่เวลาเราจะโยนลงน้ำเนี่ย ในน้ำเราเนี่ยเราต้องการให้มันมีธาตุอาหารไหม
ใช่อ่า
อ่าถ้าเฮียเขาอยากต้องการธาตุอาหารผมเคยพูดเสมอว่าในปุ๋ยยูเรียเนี่ยมันคือโปรตีน โปรตีนในปุ๋ยยูเรียที่เขาวิเคราะห์ออกมามันคือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำไมปุ๋ยยูเรียมันกลายเป็นโปรตีนรู้ไหม แต่มันต้องให้สัตว์เคี้ยวเอื้องที่มีสี่กระเพาะเป็นตัวจัดการบริหารจัดการให้โดยเฉพาะวัว
อืม
ถ้าวัวมันกินเข้าปุ๊บมันจะได้โปรตีนตรงนั้น สองร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
กินแต่ฟางก็อ้วน แต่เราต้องเข้ากระบวนการหมัก ไม่หมักไม่ได้นะมันไปกินเดี๋ยวเดี๋ยวมันจุกเลยนะใช่ไหมเขาก็เอาไปหมักให้ปุ๋ยยูเรียมแตกตัว
อืม ครับ
เสร็จแล้วให้จุลินทรีย์และกากน้ำตาลมันทำการย่อยสลายแต่เนื่องจากว่าเราต้องการเอาไปปรับค่า
ครับ
พี เอช ในสระเพราะว่าดินของเราเนี่ยมันเป็นดินหินดินทรายที่มันมีแคลเซียม
อืม ใช่
พอมีแคลเซียมปุ๊บพวกนี้โดยหลักๆก็คือน้ำมันจะไปทางด่าง
ครับ
เราก็ต้องการปรับให้ พี เอช มันอยู่พอดีพอดีหน่อยแล้วก็เพิ่มธาตุอาหารในน้ำ
ใช่ ฟางหนึ่งก้อนเนาะ
ฟางหนึ่งกว้างแล้วก็ขี้วัวยัดได้เท่าไหร่เขายัดเข้าไปเอา
ที่ว่าแห้งอะเนาะ
ขี้วัวแห้งแล้วก็งะออกมาแล้วก็ยัดเข้าไปยัดออกมาไปแล้วก็ปุ๋ยยูเรียใส่เข้าไป
ยัดเข้าไป สองกิสอง
อ่าประมาณสองกิโล
หนึ่งก้อนเนาะอ่าครับ
หนึ่งก้อนสองกิโลแล้วก็มันกระเชือกมันรัดอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ให้ลูกน้องโยนลงไปในน้ำ
ครับ
ปุ๋ยยูเรียมันโดนน้ำมันก็ถูกการย่อยสลาย ตอนนี้ปลามันก็ได้กิน
ใช่ใช่
แต่สิ่งที่มันแตกตัวตรงนั้นคือค่าธาตุอาหาร
ครับ
ตัวเอ็นมันก็จะแตกตัวตอนนี้กรดอะมิโนที่มันจะสะสมให้กลายเป็นโปรตีนมันก็เริ่มแตกตัวมันสะสมกรดอะมิโนโปรตีนมันก็ไปทำให้หญ้าฟางน่ะ ซึ่งมันมีธาตุอาหารครบอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่มีตัวไปทำให้เกิดธาตุอาหารแตกตัวไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
P ตัว K เหล็กสังกะสีมันก็มันก็แตกตัวลงน้ำ
ครับ
พอเฮียดูดน้ำมาใส่ต้นพืชเฮียก็จะได้ลดปุ๋ยเคมีลงไป
ครับ ได้หนึ่งอย่าง
เพราะมันมีส่วนหนึ่งมาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยวิธีทำให้น้ำมันมีธาตุอาหาร
ใช่ อืม
ตอนนี้ต่อไปก็จะมีพวกแพลงก์ตอนก็จะมีพวกกบพวกเขียดมาไข่ได้ได้ส่วนลุงพวกคนนี้ปะเนี่ย
ใช่ อันนี้ อันนี้เอ่อ ข้อข้อดี อันที่สองก็คือหมายความว่า พอออกมาสปริงเกอร์แล้วเราเอา สารบำรุงดินไปวางไว้แถวนั้นอีก มันก็จะมา
ตรงไหน
รวมพวกกัน
ตรงไหน
ไม่สารปรับปรุงดินของที่ว่าอาจารย์ว่าไงที่ว่าจะมาโรยตามสปริงเกอร์อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไอไอน้ำที่เรามามันก็มีสารที่เราทำไปแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเจอไอ้นี่ปุ๊บ
อ่ะ ถูกอ่า มาเจออดิสารประพุกอีกอีก
มันก็เป็นพวกเดียวกันเข้าไปอีก
มันก็พวกเดียวกันอีก
มันก็เลยเหมือนมามาปาร์ตี้กันนะเนาะแล้วมันก็จะวิ่ง
แตกตัวไป
ใช่ครับ
สนุกสนานไปในดิน
เอาก็เอาเอา
ครับ
อันนี้มันก็ได้
ไม่มีกติกา
มันไม่มีกติกา
ครับ
ครับ
ผมบอกคำเดียวว่าหกเดือนได้เจอกันเนี่ย
ใช่ใช่ผมผมฟังแล้วผมเข้าใจแล้ว
อ่าก็เดี๋ยวหกเดือนมาเจอกันว่ามะพร้าวมันจะเปลี่ยนยังไงเพราะว่าถ่ายรูปไว้แล้วใช่ไหมว่าแต่ละต้นที่เราจะมาว่าเนี่ยที่ต้นถ่ายรูปไว้เซ็ตๆเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน
แล้วอย่างบ่อนี้สัตว์